พฤกษาพรรณสัญลักษณ์ถิ่นไทย ต้นไม้ประจำจังหวัด โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี จังหวัดต่างๆ ได้รับพระราชทานพันไม้พื้นถิ่น ซึ่งกรมป่าไม้ ได้นำขึ้นน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เพื่อพระราชทานไปปลูกเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด ตามโครงการ ปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติโดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ ทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงห่วงใยป่าต้นน้ำลำธาร ซึ่งทรงพระราชดำริให้อนุรักษ์ฟื้นฟู และส่งเสริมให้คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน โดยพระราชทานแนวทางและโครงการต่างๆสืบเนื่องมา รวมทั้งโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงพระราชดำริให้พัฒนาต่อเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามที่มีพระราชดำรัสว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ ต้นไม้ประจำจังหวัดทั่วทุกภูมิภาค ซึ่งร่วมกันปลูกเป็นป่าเฉลิมพระเกียรติ จึงเป็นพันไม้พื้นถิ่น ที่สอดคล้องกับแนวพระราชดำริทั้งสิ้น เช่น จังหวัดที่เคยมีพื้นที่ป่าไม้ พันไม้ป่าอุดมสมบูรณ์ตามสภาพนิเวศวิทยา แต่ถูกลักลอบตัดทำลาย เกิดสภาพป่าเสื่อมโทรม ต้นน้ำลำธารเหือดแห้ง ก็ปลูกไม้หายากบ้าง พืชสมุนไพรบ้าง เป็นต้นว่าที่จังหวัดตาก ปลูกไม้แดง ระยอง ปลูกสารพีทะเลเป็นต้น บางจังหวัดก็ปลูกพันไม้ให้ร่มเงา ออกดอกสีสวยงาม เป็นไม้ประดับ ปัจจุบัน ต้นไม้ประจำจังหวัดเหล่านี้ ได้เจริญงอกงาม เติบโตอยู่ทั่วทุกหนแห่ง เป็นป่าเฉลิมพระเกียรติ ที่ให้ความหวังว่า จะมีป่าไม้อยู่คู่เมืองไทยยั่งยืนสถาพรสืบไป